บลูเบอรี่อ่ะทุกคนคะนั่นแครอทให้เจ้าแกะกินให้เจ้าวัวกิน Is that yam? Is that for cow or for Lisa?
Mm.
อามา ตัวนี้อันตรายนะ อย่าจ้องหน้าเขานะ ถ้าจ้องหน้านานๆ เดี๋ยวเขาจะพ่นน้ำลายใส่เลยนะทุกคนค่ะ
Saw that, Mommy.
อือฮะ Look เก่งมาก อาหารเราให้ไม่กินจะกินไม่ไหม เห็นไหมเขากินที่มือแม่เห็นไหม นี่พาทุกคนมาบลูเบอรี่ฟาร์มนะคะ พาเด็กๆมาเก็บบลูเบอรี่กันแล้วก็มาให้อาหารเจ้านกอีมูกันค่ะ นกอีมูคือนกอะไร นกกระจอกเทศไหม สาวผู้ไทยไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันค่ะ นี่คือบ้านผึ้งนะคะ ในนั้นคงมีน้ำผึ้งเต็มเลยทุกคนค่ะ แล้วด้านในก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ ก็จะเป็นดอกบลูเบอรี่ ผึ้งก็จะผสมเกสรตรงนี้ แล้วก็ทำน้ำผึ้งกันตรงนี้ ดู ไปบลูเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่ฟาร์ม แล้วดูเขาจะมีตะข่ายนะคะ ตะข่ายกันนกนะคะ กันนกเข้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาที่บลูเบอรี่ฟาร์ม แต่ว่าน้องยังไม่ค่อยสุกเต็มที่อะทุกคนค่ะ เดินเดินชมได้ เดินชมได้ พาทุกคนตั้งใจว่าพาทุกคนมาเก็บบลูเบอรี่ แต่ว่าเขายังสุกแบบแดงๆอ่ะทุกคนค่ะ เนี่ย สุกแบบแดงๆนะ บลูเบอรี่อ่ะทุกคนคะ เนี่ยบางคนก็ถ้าใครชอบรสเปรี้ยวอมหวานนิดนึง <laughs> เปรี้ยวอมหวานก็เก็บได้เลยนะ แต่ว่าแม่ไม่เก็บค่ะ อยากให้เขาสุกกว่านี้นิดนึงค่ะทุกคนค่ะ อืม เยอะ เลย
Look at this one. This is perfect.
แบบนี้คือ
Mm, look at that.
อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะ แต่ว่า เอ่อพ่อบ้านชอบแบบหวานเจี๊ยบทุกคนค่ะ อู้ดกอยู่เด้อ แต่ว่าเจ้าของฟาร์มบอกว่ารออีกสักประมาณสามอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ This one is a lot honey ต้นใหญ่ๆอยู่ด้านหลังพวกเรานะ แต่ว่าเราเราไม่ได้เก็บก็เลยเดินชมไปเฉยๆค่ะทุกคนค่ะ อูบลูเบอรี่ ไป ไปให้อาหารเจ้าสัตว์กันดีกว่า ให้อาหารเจ้าอีมูกันดีกว่า พี่ออสตินชิม คือเขาให้ชิมได้นะทุกคน ชิมได้ ดูนู่น มีต้นนี้แหละที่สุกเยอะทุกคนคะ มีอยู่ต้นเดียวเราดูคน ตั้งใจมาเก็บบลูเบอรี่แต่ว่าบลูเบอรี่ยังสุกไม่เต็มที่ค่ะน้องมีรสเปรี้ยวทุกคนค่ะแล้วดูบรรยากาศเดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆนะ ในร้านเขาก็จะมีขายของน้ำมันน้ำมันอีมูแล้วก็น้ำผึ้งนะคะจากบลูเบอรี่นะคะแล้วก็มีไอศครีมที่ทำจากบลูเบอรี่นะ ดูในร้านกันค่ะ มาเที่ยวฟาร์มอีมูก็นี้น่าจะเป็นลูกอีมูนะตัวคล้ายๆกีวีเลยค่ะ มาถึงร้านเขาแล้วเราก็ขอโปรโมทร้านเขาหน่อยนะทุกคน ก็จะมีเครื่องปั้น ถ้วยชามนะคะ กล้องสาวอะไรก็ ก็จะมีนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปถ่ายหรือเปล่า บนนั้นจะเป็นน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยทุกคนค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำผึ้งหรือเปล่าน้ำผึ้งหรือ น้ำมันอีโมไหม ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำผึ้งหรือน้ำมันอีโมนะ แล้วก็จะมี ของที่ระลึก โอเค นี่น่ารักจัง นี่คืออะไร ก็ชมร้านเข้าไปเรื่อยๆร้านคือสะอาดสะอ้านจัดน่ารักมากทุกคนค่ะ เจ้าของเขาบอกว่าตรงนี้เปิดมาเกือบจะสี่สิบปีแล้วนะทุกคนค่ะ คนเยอะมากเต็มร้านเลย ลูกสาว ก็จะมี เครื่องใช้ เป็นดอกไม้ ไป เราออกจากร้านกัน It tastes like blueberry. See that why we need to wait until blueberry turn to very blue, then they make ice cream taste yummy. You understand now? Why we cannot?
You don't want these do
No, Lisa inside the shop.
You grab it.
Uh, Lisa! <laughs>
Wow.
See that why we need to wait until they're very blue. When they're very blue, they make yummy. Okay? Alisa, you got very big one. You go sit with daddy over there in the shade.
There's also
Ice cream will not melt.
wait. At least got a bigger one.
คนเริ่มมาเยอะแล้ว บรรยากาศ ผู้สาวกินไอศครีมเด้อ สวยไหมเอ่ย ไป ไปทุกคนคะ พาทุกคนมาดูห้องน้ำนะ ที่แรกสาวผู้ไทยคิดว่าเขาไม่ให้เข้ามานะทุกคน ตอนนี้ก็มีคนมาใช้งานละ โอ้ย เขาอัปเกรดทุกคนคะ ต่างจากสมัยก่อน แต่เราเข้าห้องน้ำกันก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู นี่ก็จะเป็นกลอนล็อกแบบนี้ อยากจะบอกว่าในห้องน้ำกลิ่นหอมมากทุกคนค่ะ ต่างจากครั้งก่อนเลยนะ เขามีตัวนี่สเปรย์ปรับอากาศนะคะ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์ล้างมือให้นะคะ เดี๋ยวสาวไทยขออนุญาตใช้มือนะ เอ่อ ห้องเป็นหลุมนะคะ ด้านล่างเป็นหลุมนะ แต่ไม่รู้เขาทำยังไงนะคะ ครั้งก่อนที่สาวผู้ไทยมา ลมจะตีขึ้นมาเลย แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีลมตีขึ้นมานะ แล้วกลิ่นในห้องน้ำหอมค่ะทุกคนค่ะ เขาอัปเกรดใหม่ห้องน้ำน่าใช้มาก
เด็กกินไอศครีมจะเสร็จแล้วก็เลยพาพี่ออสตินมาซื้ออาหารไปให้เจ้านกอีมูกันค่ะ
Corn honey อันนี้เป็น น้ำผึ้งค่ะ มีแจมแล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ You wanna, you wanna get one? Pick one. Pick one. Yeah. Give to the lady. Give to the lady.
Oh, thank you. I need one of those.
Yeah.
I haven't got any of those, so
<laughs> Go on.
so that'll be very good. Thank you.
Yeah.
Put that in my account here because I need that.
เป็นเครื่องคิดเงินเก่า Thank you.
And one of those. How about
Okay, put in your bucket now. We go feed animal.
Company?
No, we not put money in there. We just put only food in there. Put put the food in there. Then we can go feed the animal.
Yeah, yeah, yeah.
Say thank you. Say thank you.
Thank you.
Thank you. <laughs>
<laughs> Coin! I got a coin.
You can put in your piggy bank. Put it safe.
Let me put in my pocket.
Mm-hmm. ระหว่างรอลูกสาวกินไอศครีม <laughs> ไอศครีมมันใหญ่มาก อร่อยมากค่ะ แนะนำเลยนะ ใครมาที่นี่ต้องกินไอศครีมบลูเบอรี่นะคะ อร่อยจริง โอ้ดู โอ้ยหอมมาก เราต้องหามาปลูกที่บ้านเราแล้วมั้งเนี่ย สวยจริง แต่ว่าส่วนใหญ่สายพันธุ์ที่สาวผู้ใดเห็นที่เขาขายน่าจะเป็นดอกสีขาวค่ะ แต่ตรงนี้คือแบบชมพูแดง เหลือง ขาว มีเกือบทุกสีอะสวยมากในต้นเดียว ตรงนี้เป็นดอกลิลลี่นะคะ แต่ว่าเป็นลิลลี่แบบเนี้ยทุกคนค่ะ ลิลลี่แบบลิลลี่จิ๋วที่บ้าน แต่ที่บ้านคือลิลลี่แคะนะคะ สายพันธุ์เดียวกันเลย เดี๋ยวสาวผู้ใดขึ้นชื่อให้อีกทีนะว่า <laughs> ชื่อเต็มเขาคืออะไรนะคะ แต่ดูสิทุกคนค่ะ สวยมาก ที่นี่เป็นสีส้มเหลืองนะคะ เกิดเต็มป่าเลยค่ะ ดูสิ เกิดเต็มป่าเลย มีดอกหญ้าด้วย อันนั้นก็จะเป็นเถาวัลย์บลูเบอรี่ป่า คนป่าถ่ายกับลิลลี่ป่า สวยมาก บ้านเราเป็นสี อุ้ยน้องมีกลิ่นหอมด้วยทุกคนค่ะ ที่บ้านเราเป็นสีแดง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 ชมพูนะ ที่นี่เป็นแบบสีเหลืองๆ สวยจริงค่ะ สวยจังเลย เป็นป่าเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่เป็นป่าเขาเกิดในป่าจริงๆนะ ส่วนนี้ก็ทางลงมานะคะ จะเป็นแบบทางชันเลยค่ะ แล้วเอาแครอทมาให้เจ้าแกะกิน ลูกสาวบอกกินก่อนได้ไหม นั่นแครอทให้เจ้าแกะกินให้เจ้าวัวกิน Is that yam? Is that for cow or for Alisa?
We said it's an animal then. She said cow.
<laughs> She healthy. Yum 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 yum. Yeah, Alisa, you wanna feed them? Oh, look, Daddy feeding them. Come feed. Put in your hand.
<laughs>
Go on.
They won't eat carrots, will they?
No, I
<laughs>
No.
don't think so. They're a bit too hard for them.
Yeah.
Now they're gonna. <laughs>
Shut up.
No, no, no. Too big for them. Give them that one. Give them that one.
No, she can't eat that now.
Mm, they're, they're too big. Give that one. Come on, you have to come to coast like Alisa do, see?
<laughs>
Okay. We go feed more cow over there. Do we got any cow?
Give me all of that.
Emu! Emu! Ba, ba. Because it's the first day.
So this grass, this grass was that. Look at it. It's better than our grass at home.
<laughs> ดูบรรยากาศ
We haven't got any grass, it's just weeds.
Yeah.
Emu.
Emu again.
It's not good for
Oh, look at the hair. They've been chop the hair out. Cow. Oh, they've been เขาตัดขนมา Can you feed them?
Yeah.
Look, this one, this one beautiful, honey. Go feed them. Go feed the emu. แต่ก่อนที่เรามานะทุกคนเจ้าวัวตรงนี้เต็มเลย แต่ว่าวัวแล้วก็สัตว์ตรงนี้นะคะ ไม่เจ้าของบลูเบอรี่ฟาร์มไม่ใช่เจ้าของนะคะทุกคนค่ะบลูเบอรี่ฟาร์มไม่ใช่เจ้าของนะคะ เออเป็นเพื่อนบ้านค่ะ เอาเจ้าสัตว์มาฝากไว้ทุกคนค่ะสี่สิบปีแล้ว เอามาฝากไว้เจ้าของเขาก็แค่ลงมาดูนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตรวจโรค บ้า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 กินไหมบ้าบ้าคือปิดไว้นาน ไม่ค่อยคุ้นกับคนเลยบ้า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 เรียกเขาหน่อยออสตินบ้ามาแล้วมาแล้วบ้า It's coming. บ้า บ้า
You want Ba.
บ้าบ้าบ้ามาแล้วมาแล้วคือเขาคุ้นบ้าบ้า
Ba.
Have to give down here. บ้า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 โอ้ยน่ารักเชียว น่ารักเชียว
A carrot. Carrot.
บ้าบ้าบ้าฮัลโหลมาแล้วไม่กิน It's not like carrot.
It like carrot.
I wanna eat this one. บ้าบ้าบ้าอันนี้เอานี่
That's emu.
Panda. Oh, they not eat carrot.
They did.
บ้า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 เราโยนให้เขา Not too far. Then let they come in, come close. โอ้ยน่ารักมาก
I think they want.
Get down here, honey. Down here. เอานี่
You want.
บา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 
No. Uh, not too happy in the world.
They scare me. <laughs> You need to call them ba ba ba
Nah.
ba ba.
Hey. One
Yeah, บาบาบาน้องๆ น่ารักมากเจ้าแพะกินค่ะ ทุกคนเนื้อตัวนู้นตัวที่มีเขาตัวสีดำๆเป็นเจ้าแพะค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีตัวที่มีเขา แพะกับแกะอยู่ด้วยกัน
Oh, they're sheep, aren't they? Not goats. Oh, there's a,
Are they sheep? Are they
there's a goat.
ดูเหมือนกันเลยทุกคนทั้งแพะทั้งแกะเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวตัวแกะจะอ้วนๆเนี่ย ตัวเดียวเนี่ยกินแต่กินอาหารเม็ด เหล่านู้นเขากิน เขากินอะไรนะ เขากินแครอท Sheep, yeah.
You want to
นี่นี่ เห็นไหมเขากินที่มือแม่เห็นไหม เขาไม่กินเขาไม่กินแครอทลูก See Lisa, come here, come here. Sit down.
Why me?
Uh, open hand.
I want.
Yeah, you wanna feed them? Okay, carry that. Llama, don't put your face too close to them. They're gonna spit on you. <laughs> Llama, pan up, honey.
Black sheep, happy and well.
Give me that.
Yeah.
<laughs>
Give me that.
Oh, they've just been shorn.
No, don't know, don't know what they want to eat.
Yes, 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 yes.
Ah, llama.
I don't have anything.
One
I'm sorry.
<laughs> Llama.
Baba, black sheep, happy that I was. Yes, sir, yes, sir. Three, box, box.
What is it?
Must.
Llama. They eat.
You go over there, feed him.
Mm. Llama. Are they eat? Only the goat eat it, honey.
Happy that I was. Yes, sir, yes, sir, dry box.
Mm. Llama. แล้วก็ดูอีมูสิ อีมูตัวโตมาก So cute อะสิอีมู It's not puppy, honey. Llama.
Puppy.
It's not it's not puppy. They're not puppy. They're llama. เป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่า เออเลือกกินมากทุกคนค่ะ เขาจะกินเฉพาะอาหารที่เขากินเขาเคยกินนะ <laughs> แล้วเอาแครอทมาให้นะคะ คือเจ้าแกะไม่กินก็ไม่กินนะทุกคน แล้วก็จะมีแต่เจ้าแพะที่กิน คือเขาเคยเจ้าแพะเขากินทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ว่า แต่ว่าแพะที่นี่ก็ยังเลือกกินทุกคนค่ะ ก็คือดีนะน้องจะน้องไม่กินถ้าถ้าเกิดว่ามีคนที่เอาอาหารมาแบบว่าเขาไม่คุ้นเคยเขาก็จะไม่ต้องกินเนาะจะได้ไม่ต้องเจ็บท้องนะคะทุกคนค่ะ ดู <laughs> น่ารักมาก วันนี้เจอแค่แพะตัวเดียว เออแกะตัวเดียว นอกนั้นจะเป็นตัวแพะ มีแต่แพะแพะแพะ แต่ขนสีขาวเหมือนกันเลยเอออีมูสิไทยไม่มี มีเด็กๆมีอาหารนะสาวผู้ไทยไม่มีอาหาร ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ พาน้องๆมาให้อาหารเจ้าแพะ <laughs> You my daughter eat it. It's okay.
No.
<laughs> That's for animal, honey. Ooh, ดูตัวโน้น Daddy, look. Wow, they, they eat the leaf. They, they just stand two leg. Eat the leaf.
Mm-hmm.
Look at this one, gonna jump the same. ลามา ตัวนี้อันตรายนะ อย่าจ้องหน้าเขานะ ถ้าจ้องหน้านานๆ เดี๋ยวเขาจะพ่นน้ำลายใส่เลยนะทุกคนค่ะ เอ้า Daddy, look, the one behind you, look. He he stand two leg eating the leaf.
I saw that, Mummy.
Uh-huh. Look. เก่งมาก อาหารเราให้ไม่กินจะกินไม่ไหม <laughs> Look at him, how how good he is. Look at that.
ได้
ตัวเหมือนตัวเหมือนเหมือนแกะ เหมือนอูฐ หน้าเหมือนอูฐ สูงเหมือนม้า <laughs> ลามา
Show me.
Feed him then. Feed Emu. Can you feed Emu? Lisa, feed Emu. Feed Emu there. Feed Emu. Feed Emu, please. Emu hungry. Come close to Emu. Come close to Emu. <laughs> อีมูเขาจิกเจ็บเนี่ยทุกคนน้องก็เลยไม่อยากให้ นี่ Why the black one eat it? ดูดูตัวสีดำกิน ตัวสีดำกินตัวนี้กินไหม Oh, eat it. Yeah, Lisa, give it then.
Careful, put your hands.
Give it now, Lisa. ดูนู่นตัวนู้นกินใหญ่เลยนู่น
It sounds tall, doesn't it?
Yeah. Stay still, honey, then they can grab it. หอมกันแล้วนุ่น
She likes feeding them.
They don't eat carrot, but they eat the leaf.
Yeah.
They is like cherry, cherry tree, cherry leaf. No, they don't eat anymore. You have to tell that your dad get it for you.
และแล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านสาวไทยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนิดนึงนะคะ ตรงนี้ยังจะเป็นโซนฟาร์มอยู่นะคะ โอ้ สงสัยเกิดอุบัติเหตุนะคะ มีรถดับเพลิง สงสัยมีไฟไหม้มีรถดับเพลิงวิ่งผ่านไปเนาะ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นโซนฟาร์มอยู่นะคะ ฟาร์มที่พวกเราไปก็เป็นฟาร์มบลูเบอรี่แห่งที่สองนะคะ แห่งแรกเขาไม่ได้เปิดนะคะ ถนนหนทางนะคะ ส่วนมากเลยทุกคนขาจะสร้างขึ้นแบบนี้ตามเขาแล้วก็ ทุกคนจะเห็นว่าเขาไม่ได้แบ่งเลนนะทุกคนคือ เป็นหูเป็นตาช่วยกันหลบนะคะ ถนนก็บนเขาแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่ามีหินตกลงมานะคะ ก็ก็จะเป็นอุปสรรคนะคะ สาวผู้ใดก็เห็นนะ เห็นลูกหินก้อนใหญ่ๆนะคะ ตกลงมาบ่อยนะ ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะคะ ส่วนใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็เวลาขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เนื่องด้วยถนนแคบนะคะ แล้วก็บางเส้นทางนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นถนนแบบนี้นะทุกคน สาวผู้ใดเคยมีประสบการณ์ขับ แฟนขับรถนะคะ แล้วเหมือนเราหลงหลงเข้าไปในเส้นทางหนึ่งเขาบอกว่าเป็นทางลัด แต่ว่า ถนนโคตรน่ากลัวทุกคนค่ะ เป็นถนนที่พอแค่รถคันเดียวนะคะ ทุกคนคิดว่า เวลารถสวนกลับมาทุกคนค่ะ หาที่หลบก็ไม่เจอถอยหลังก็แบบ ถอยหลังก็ถอยหลังไม่ได้อะทุกคนค่ะ เป็นหน้าผานะ ฝั่งด้านซ้ายมือเป็นเขา ฝั่งด้านขวาคือหน้าผาทุกคนค่ะ แต่ว่าตัวนี้ยังดีหน่อย คืออ่าบางช่วงก็จะแบ่งเป็นสองเลนนะคะ บางช่วงก็คือ ถนนใช้ร่วมกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่เป็นเส้นยังเป็น popular อยู่ทุกคนค่ะ คนผู้คนใช้สัญจรกันเยอะอยู่ก็เลย มีคอนกรีตแบบนี้นะคะ ก็ เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะคะ ข้ามไปจังหวัด เขาก็ได้ทำถนนแบบสี่เลนห้าเลนแล้วทุกคนค่ะ ก็จะเป็นวิวที่สวยมาก สวยจริงสวยจังนะ แต่ว่าถนนแบบนี้ก็จะเป็นแบบถนนเดินป่าทุกคนค่ะ ถนนพาผู้คนที่ไปเดินป่าเนาะ ที่เที่ยวส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นเชิงธรรมชาติ คือ ขยันเดินจริงเดินเขาลงเขาเดินชม <laughs> เดินชมน้ำตกนะคะ เดินป่าชมนกชมไม้ไปนะคะ ที่เที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นเดินป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ตามริมทางก็จะเห็นว่าคือต้นไม้เขียวขจีอุดมสมบูรณ์มาก ต้นเฟิร์นเยอะมากนะคะ ต้นไม้ส่วนใหญ่นะคะ ตามป่าตรงเนี้ย ต้นไม้จะสูงประมาณไม่ค่อยสูงนะ ประมาณสามเมตรได้นะทุกคนค่ะ จะเป็นต้นไม้ลักษณะต้นไม้พุ่มนะ นอกจากว่าทุกคนเห็นเป็นต้นสนนั้นคือ เอ่อ เป็น เหมือนเขาเป็น เอ่อ สัมปทานอะทุกคนค่ะ สัมปทานปลูกต้นสนนะ เนี่ยก็จะเห็นต้นสนบนเนินเขานั่นเป็นของสัมปทานนะคะ ที่นี่ก็จะนำส่งออกไม้นะคะ เป็นหลักด้วยนะ นอกจากเนื้อสัตว์แล้วก็มีต้นสนนะคะที่ขายนะคะ ก็ถ้าถ้าเป็นต้นไม้เชิงธรรมชาติส่วนใหญ่จะเห็นเป็นต้นเฟิร์นแล้วก็ต้นไม้ต้นเตี้ยนะคะทุกคนคะ นี่ทางลงเราก็คดเคี้ยวเลี้ยวคดจริงๆเลย แต่ว่าเริ่มเข้าเขตชุมชนแล้วนะ ชุมชนแถวนี้นะคะ หมู่บ้านส่วนใหญ่ทุกคนจะสังเกตไหม อ่า บ้านจะค่อนข้างจะมีแบบชั้นเดียวนะคะ ชั้นเดียวสองชั้นนะคะ จะไม่ค่อยเห็นบ้านสูงๆเนาะ อย่างในเมืองนะคะ ในตัวเมืองหลวงจริงๆก็ไม่ได้มีตึกสูงๆเหมือนที่กรุงเทพนะคะ ทุกคนคะ ที่นี่มานี่ต่างกันมาก แตกต่างกันจริงค่ะ พวกเรามาก็จะเป็นช่วง เทศกาลปีใหม่นะคะ ยังเป็นเทศกาลปีใหม่อยู่ก็ ถนนหนทางก็ค่อนข้างเงียบนะคะ แล้วก็สะพานตรงนี้นะคะ มีที่ให้ลงไปเล่นน้ำด้วยนะคะ แม่น้ำเราก็มีนะ เพียงแต่น้ำไม่ค่อยลึกนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างลึกมากๆก็น่าจะเกือบเท่าเท่าหน้าอกนะคะ ทุกคนค่ะ น้ำไม่ค่อยลึกเนาะ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นรถมาจอดนะคะ ก็พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำค่ะ น้ำจะไหลตลอดคล้ายๆน้ำตกอะทุกคนค่ะ นี่ นี่คือเข้าใกล้จะเข้าเขตชุมชนแล้วนะ แต่ว่ามีบ้านคนเกือบทุกหลังเลยนะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นบ้านคนนะคะ ฝั่งด้านขวาเป็นแม่น้ำนะคะ ร่มรื่นมาก ร่มรื่นจังเลย สาวผู้ไทยก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ตามพวกเรามา ตั้งใจว่าจะเก็บบลูเบอรี่ แต่ก็ไม่ได้เก็บนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อย่างน้อยก็ได้กินชิมไอศครีมอร่อยๆ แล้วก็ พาทุกคนให้อาหาร สัตว์นะคะ มีทั้งนกอีมู มีแพะ มี มีแกะนะคะ แล้วก็ตัวลามาด้วย หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะ คลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ พาน้องๆไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่ห่างกันนะ ใกล้จะถึงสวนสาธารณะที่พวกเราพาทุกคนมาบ่อยนะคะ นี่ที่ทุกคนเห็นเหมือนโรงไฟฟ้านั่นแหละทุกคนคะ ด้านหลังโรงไฟฟ้าที่ อ่าพวกเราพาทุกคนมาเดินบ่อยนะ ก็เป็นสวนสาธารณะที่พวกเราชอบมากๆ ทุกคนค่ะ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ อืม เท่าที่สังเกตนะคะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แสดงว่า ผู้คนก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลนะเนี่ย ดูวิวทุกคนคะ พอใกล้เข้าเขตชุมชนแล้วก็จะเป็นเขาล้อมรอบนะคะ บ้านสาวผู้ไทยนี่เขาล้อมรอบจริงๆเด้อ เป็นเด็กบ้านนอกล้อมรอบไปด้วยภูเขา อากาศบริสุทธิ์มากค่ะที่นี่ วันนี้โชคดีค่ะ วันนี้แดดออกนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้โชคดีมาก แดดออก แล้วไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อากาศบริสุทธิ์เลย แบบ วันก่อน ก่อนที่พวกเราจะมาคือฝนแอบตกค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยทำให้วันนี้ เย็นฉ่ำนะคะ ร้อนเฉพาะเวลาเราโดนแดดแค่นั้นเด้อ บนยอดเขาตรงนี้นะคะ ถ้าหน้าหนาวมานี่ก็จะเป็นหิมะปกคลุมค่ะ พอเห็นวิวตรงนี้แล้วก็แสดงว่าเราใกล้ที่จะถึงบ้านเราแล้ว ทุกคนสังเกตเห็นแม่น้ำด้านขวาไหมคะ ตรงนี้จะมี อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นเรือเร็วนะคะ เรือเร็วขับแล่นบนแม่น้ำตรงนั้น แล้วก็ชม ทิวทัศน์ที่สวยงามนะ แต่ว่าสาวผู้ไทยยังไม่เคยลองนะคะ ทุกคนคะ เพราะว่าสาวผู้ไทยกลัว เพราะว่าเป็นเรือที่เร็วมากทุกคนคะ ขับเร็วมากนะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชาวฝรั่งชอบกันค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือเขาจะทำเป็นถนนเล็กๆนะคะ สำหรับปั่นจักรยานมาวิ่งมาเดิน พาน้องหมาออกมาวิ่งมาเดินนะคะ สาวผู้ไทยก็ได้พาน้องๆมาเดินบ่อยนะคะ ตามบางบางจุดก็จะเป็นป่าละเมาะนิดหน่อยค่ะ เขาก็จะมีต้นผลไม้ป่าเกิดนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็พอได้เก็บผลไม้ชิมกันนะ ก็ ใกล้จะถึงบ้านแล้วแล้ว สาวผู้ไทยก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมาส่งกำลังใจให้สาวผู้ไทยตลอดเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขออวยพรให้ทุกคน เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางสะดวกและปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณมากๆค่ะ